ห้า ข้อที่จะทำให้คุณเป็นคนสำคัญ หนึ่ง. การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญมากในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วนี้เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเข้าคอร์สออนไลน์หรือฝึกทักษะใหม่ๆ การพัฒนาตนเองจะทำให้เรามีความรู้ที่ทันสมัย และมีคุณค่าต่อองค์กรเสมอ สอง. การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นคนที่ประสบความสำเร็จมักมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งต้องรู้จักรับฟังเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราให้ความสำคัญกับคนรอบข้างพวกเขาก็จะให้ความสำคัญกับเราเช่นกัน สาม. ความรับผิดชอบและความน่าเชื่อถือคนที่รักษาคำพูดทำงานสำเร็จตามกำหนด และมีความรับผิดชอบจะได้รับความไว้วางใจเสมอเมื่อคนไว้ใจเราโอกาสดีๆ ก็จะตามมา สี่. การสร้างคุณค่าให้สังคมไม่ใช่แค่คิดถึงตัวเอง แต่ต้องคิดถึงส่วนรวมอาจเป็นการแบ่งปันความรู้ช่วยเหลือชุมชน หรือทำงานอาสาสมัครการทำประโยชน์ให้สังคมจะทำให้เราเป็นที่จดจำและยกย่อง ห้า. การมีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นต้องกล้าฝันกล้าทำมีเป้าหมายชัดเจน และไม่ยอมแพ้ง่ายๆแม้เจออุปสรรคคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนผ่านความยากลำบากมาก่อน ถ้าทำได้ครบทั้ง ห้า ข้อนี้คุณจะไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่จะเป็นคนที่มีความสำคัญเป็นที่ยอมรับ